ความสับสนของนโยบายเกิดขึ้นจากการที่ MOA ชุดนี้เกิดความสับสนว่า รัฐบาลจะบริหารประเทศ หรือไม่บริหารประเทศ เพราะไปบอกว่ามาเพื่อยุบสภาไม่ต้องบริหารประเทศ แต่ว่าเวลาเขียนนโยบายรัฐมนตรีก็ให้ข้าราชการช่วยกันเขียนส่งมา ไม่มีการคุยกันระหว่างพรรคการเมือง หารือกันจริงจังไม่มีนอกจาก MOA แล้วพอตอนร่วมรัฐบาลจริงๆไม่ได้คุยกันว่านโยบายสำคัญสำคัญคุณจะต้องการมีอะไรฉันต้องการมีอะไรให้เป็นเรื่องกระทรวงต่างๆเสนอกันมา มันก็เลยกลายเป็นลักลั่น มีนโยบายประเภทที่4 เดือนไม่มีทางทำได้แต่ก็เขียนเน้นอยู่ในนโยบายความคาดหวัง MOU บอกว่าจะเดินไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยหัวหน้าพรรคประชาชนพูดถึงขั้นว่าจะได้ไม่มีการรัฐประหารอีกต่อไปท่านพูดโดยขาดประสบการณ์ทางการเมืองไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางการเมืองเอาละแต่ก็เป็นความจะเรียกว่าใฝ่ฝันหรือเพ้อฝันก็ตามมันจะไม่เกิดรัฐประหารเหมือนกันครับถ้าเดินกันไปแบบนี้ ถ้าไม่ดูให้ดีรัฐบาลนี้ไม่ได้เขียนนโยบายเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ชัดเจนเลย ไม่ได้พูดเลยว่าจะมีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครม.ไม่ได้พูดด้วยซ้ำว่าจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาตรา 256 เพื่อไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะตรงข้ามกับที่ MOU บอกไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นความรวน ความบิดเบี้ยวของระบบรัฐสภา การตรวจสอบถ่วงดุลต่อไปนี้จะเป็นยังไง ท่านต้องรับผิดชอบต่อการเลือกคนเป็นนายก แต่ท่านจะไม่รับผิดชอบต่อครม.ที่มาแล้วท่านเองก็วิจารณ์อย่างเสียหายดุเดือดราวกับอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านวิจารณ์นโยบายอย่างเข้มข้นเราก็อภิปรายอย่างเข้มข้นแต่ว่าไม่ต้องรับผิดชอบเลยอย่างนั้นหรือต่อไปจะอภิปรายอาจจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านกันยังไงระบบรัฐสภามันรวนรัฐบาลที่ได้มาโดย อาศัยช่องว่างจากการที่พรรคที่สนับสนุนเขาไม่ต้องการไม่เป็นรัฐมนตรีตั้งกันตามใจชอบเอาคนมีบาดแผลเต็มไปหมดไม่มีความน่าเชื่อถือและยังไม่มีระบบการตรวจสอบที่น่าเชื่อถือด้วยบ้านเมืองจะเดินไปอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วง